RollerCoin ก็จากเมื่อวาน ที่เหรียญ Doge คูณ 2 ครับ ก็ ทุก 10 นาทีผมจะได้ 0.1054 ต่อเนื่องมาถึงวันนี้ผมได้ วันละ 15 เหรียญ Doge ครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมแค่มาขุดให้ เพื่อนๆดูครับ เพราะว่าปกติผมจะขุด Ethereum แต่เห็นอาทิตย์นี้คูณ 2 เหรียญ Doge ก็เลยเปลี่ยนมาขุดเหรียญ Doge ครับ ที่มันได้น้อยแบบนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ มันเป็นแบบว่า เหมือนแบบเขาเรียกว่าความกว้างของบ่อครับ เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนสังเกตพวกเพื่อนๆสังเกตเหรียญ Doge เนี่ย เนี่ยมันจะ 15 ปกติมันจะแค่แบบ4 EH นะครับ คือเหมือนบ่อเนี้ยมันเหมือนแบบกำลังน้อยเราก็จะขุดได้น้อยต่อให้ผมมีพลังเยอะแค่ไหนมันก็จะขุดได้น้อยครับ คือส่วนตัว บ่อที่มันขุดได้เยอะแบบผลตอบแทนสูงเนี่ยก็จะเป็นบ่อ เนี่ยครับบ่อแรกก็คือเหรียญ RLT ที่เราขุดไว้ซื้อเครื่องขุดเนี่ยครับ แล้วก็บ่อ BTC แล้วก็รองมาก็จะเป็น Ethereum ครับ ส่วนตัวผมแหละจะขุดแต่ Ethereum อย่างเดียวครับ นี่ก็คือวิธีการดูนะครับ เนี่ยถ้าเกิดยิ่งตัวเลขเยอะ ETH เยอะเนี่ยเราก็ยิ่งขุดได้เยอะครับ ก็คือเนี่ยกิจกรรมนี้ผมก็ขุดได้แค่ วันละ 15 ดอลลาร์นะครับ คือผมให้เพื่อนๆดูตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนกลับไปเป็น ขุดเหรียญ Ethereum เหมือนเดิมครับ ผมจะใส่ไป 100% แล้วก็ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมเนี่ยไม่ได้พลังเยอะเลยครับ ที่พลังผมเยอะเนี่ยเพราะว่าโบนัสล้วนๆเลยครับ ผมเปิดให้เพื่อนดู ที่ผมเล่นมาทั้งหมด 9 เดือน เนี่ยครับ ผมให้เพื่อนดูถ้าเกิดเกมเนี่ยมันก็จะบอกพลังนี้ว่าเราเล่นเท่าไหร่ให้เราเข้ามาตรงที่นี้ครับ แล้วก็เลือกที่ My Profile ครับ เนี่ยเกมเราเล่นเท่าไหร่เกมมันก็จะบอกตรงนี้ครับ บอก GH ตรงนี้ นี่มันเล่นในมือถือได้นะครับ แต่ว่าผมชอบล็อกอินใน MacBook ครับมันง่ายดีภาพมันใหญ่ แล้วก็เนี่ยเครื่องมันก็จะบอกครับ Miner ก็คือเครื่องผมเนี่ยทั้งเนี่ยเครื่องผมทั้งหมดนะครับ มีพลังแค่ 9.2 ครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มีพลังแค่ 9.2 ครับเนี่ย แต่ ผมมีโบนัส 100% ใช่ไหมครับ 104% เนี่ยผมได้โบนัสทั้งหมด 11 เนี่ยครับ พอรวมกันได้เท่ากับ พลัง 20 ล้านครับ เนี่ย รวมกันมาได้เท่านี้ครับ ผมมาได้แบบว่าโบนัสเพราะว่าผมซื้อเครื่องเนี่ยผมซื้อไม่ซ้ำเลยเหมือนผมติดตามซื้อทุกคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยครับซื้อสะสมเพิ่มแรงขุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับถ้าเกิดเพื่อนอยากจะมีคำถามอะไรอยากให้ผมทำแบบไหน เขียนมาได้เลยครับ ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดสมัครกดติดตามขอบคุณมากครับ